สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ mtec Auto Car นะครับรีวิวนะครับ Huracan Tecnica นะครับถือว่าเป็นลูกของ Huracan ตัวธรรมดาแล้วกันนะครับแล้วก็เราจะมี Huracan ตัวธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็มี Huracan Evo นะครับที่เป็นขับสี่นะครับแล้วก็มีระบบส่งกำลังนะครับที่เป็นตัวพัฒนามาจากตัว Huracan ธรรมดา แล้วตัวนี้ก็ต่อจาก Huracan ตัว Performante ที่เกิดเป็นเหมือนตัว Track นะครับที่มีความดิบแล้วก็ aggressive นะครับแต่ว่าจะแตกต่างก็คือตัว Tecnica เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวใช้กับ street use ได้ แต่ว่าเป็นขับสองครับ ทีนี้เรามาดูของแต่งกันนะครับว่าคันนี้เราแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากสิ่งที่เห็นก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เราใส่เป็นล้อ Novitec หรือจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ Vossen นะครับที่ผลิตให้ Novitec นะครับลายนี้ชื่อว่า เอ็น แอล โฟร์ นะครับเป็น Center Lock Look นะครับเป็นล้อ Forged Custom นะครับสเปคตรงของ Huracan Tecnica นะครับแล้วเราก็ได้ทำการ custom เลือกตรงดุม Center Lock กลางนะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วก็พิเศษนะครับคันนี้ทางเจ้าของบอกว่าพี่อยากได้สองสีเลยผมก็เอาสีแดงมาให้ด้วยแล้วก็สีดำมาให้ด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบตามอารมณ์ของเราคันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ทำมาเป็นไปไม่ได้ครับที่รถซูเปอร์คาร์แล้วจะท่อเงียบหรือว่าขับแล้วไม่ได้อรรถรสเพราะฉะนั้นทางเจ้าของก็บอกว่าพี่อยากได้แบบเสียงแบบดุดันเลยแล้วก็ได้น้ำหนักที่เบาด้วยก็คือเอาง่ายๆว่าเสียงเพราะด้วยได้ performance ด้วยนะครับแล้วก็ความสวยงามด้วยนะครับเดี๋ยวไป insert ดูข้างในนะครับตัวนี้เป็นท่อ Novitec Inconel นะครับแล้วเป็นตัวสีทองหรือเป็น Inconel Gold นะครับ Inconel คืออะไร Inconel คือวัสดุที่ดีกว่าไทเทเนียมเบากว่าไทเทเนียมนะครับแล้วก็ให้เสียงที่กังวานคล้ายๆไทเทเนียมนะครับแต่เสียงจะออกแนวทุ้มกว่าหน่อยจะไม่ค่อยแสบเหมือนไทเทเนียมแต่ว่าก็อยู่ในหมวดที่ว่าเพราะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันนะครับว่าเปลี่ยนท่อมาแล้วเป็นยังไง โอ้ยใช้ได้ ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ เอฟ ซี หรือแฟนคลับหรือลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามเรานะครับ mtec Autocar นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะแต่งรถหรืออยากจะปรึกษาเหมือนพี่คนนี้อยากจะให้ผมไปร่วม config รถด้วยหรือมาขอคำแนะนำในการสั่งรถหรือว่าแต่งรถอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพวกเราต้อนรับเสมอครับขอบคุณครับ